มา เดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่ากะเดาหวาน เขาไม่ได้เรียกว่ากะเดาไม่ค่อยขม มันก็ขมหน่อยๆ เขาก็เรียกว่ากะเดาหวานไง แต่ถ้ากินกับน้ำปลาหวานเขาจะพอดีเลยนะ
ต้นนี้ดกมากเลย พอมองขึ้นไปข้างบน
มันตัดไปรอบนึงแล้ว
ได้เป็นหม้อเลยได้นี่
ตัดช่วงมันออก มันออกช่วงตุลา มันออกขาย
โอ้โห
เนี่ย
ตุลา
นี่ ดกมากเลย
อันนี้พี่มีกี่ต้นจ๊ะเนี่ย
เยอะ
10 ครับ
โอ้โห กี่เดือนกี่ปีคะเนี่ย โตขนาดเนี้ย
มัน 3 ปีเหรอ
3 ปี เราต้องตัดกิ่งเขาไหม เราต้องตัดกิ่งตัดหยัง
ตัดแล้ว
ให้เขาแตกแม่นบ่
ครับ ตัดแล้วก็มันก็ออกนี่ นี่เขาตัด ตัดดอกมันเนี่ยอาจารย์
อ๋อ อ๋อ
ตัดแล้วมันก็ออกขึ้นมาใหม่
อันนี้เป็นกะเดาหวานนะคะนี่
เขาตัด นี่เขาตัด ห้อยตัดออกแล้วนี่ ตัดแล้วมันก็ออกมาใหม่
บอกไปแล้วก็ต้นหนึ่งก็คุ้มอยู่ได้เนาะ มันกินได้ตลอดชีพเนาะ
ครับ นี่ได้ห้อย
กินได้ตลอดชีพอะ ต้นเดียว
ขาย
อาจารย์ได้เอาไปปลูกบ้างเปล่า
จะออก ออกใหม่ๆ ออกงาม
ลงหนึ่งต้น
ใช่
หนึ่งต้นถ้ากิน
เคยมีหนึ่งต้นแล้วก็เขาไปตัดแล้วเขาเอาไปเลื่อยเป็นไม้ เสียดายมากเลย
ถ้าเหลือเอาไว้สักหน่อยหนึ่งเนาะ เอาไว้กินเนาะ
อร่อยด้วย มีต้นเดียวแหละ แล้วเขาก็ตัดมาที่เพชร
แต่ซุมนี่มันออกบ่โตะพร้อมกัน มันออกสลับกันออก
อ่าฮะ
ต้นสูงกว่านี้ด้วย
ตัดให้เป็น
ตัวนี้น่าสะเดาเตี้ยใช่ไหมคะเนี่ย
สะเดาครับ สะเดาทวาย เขาเอิ้นสะเดา
เขาก็จะไม่โตไปกว่านี้เนาะค่ะ ใช่ไหม เขาก็จะอยู่ล้ำๆ อยู่แถวนี้แหละใช่ไหม
ครับ ประมาณนี้แหละ
แต่ถ้าเป็นกะเดาปกติมันก็จะสูงชะลูดขึ้นไปนะ
ไป
พอแล้วมั้งอาจารย์
พอแล้ว พอแล้วค่ะ เยอะแยะเลย มาก็เลยมีของฝาก ก็จะเหมือนญาติคนหนึ่งเลย
ผมก็อย่างเหมือนกันแหละ คนเราจะอยู่ได้ก็อย่างนี้แหละ